บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ 2566 2 สิ่งสำคัญเพื่อใช้เงินสำหรับคนใหม่และก็คนเดิม ดูเลยคุณทำแล้วยัง วันนี้ครับในคลิปนี้มี 2 สิ่งสำคัญที่อยากจะฝากทุกท่านนะครับ ว่า2สิ่งนี้คุณจะต้องทำนะครับเพื่อที่ใช้เงิน นะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ทำ2สิ่งนี้คุณใช้เงินไม่ได้นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าการใช้เงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในรอบใหม่ในครั้งใหม่เนี่ยคือการใช้เงินนะครับเดี๋ยวผมเขียนพิมพ์ไปดีกว่าการใช้เงินจะเป็นใช้บัตร ประชาชนนะครับในการใช้เงิน ถามว่าพอใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีบัตรประชาชนคุณก็ใช้เงินไม่ได้จริงไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรประชาชนก็จะใช้ได้แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ นะครับหลายคนนะครับที่มาสอบถามผมไปหลายคนเนี่ยแล้วอาจจะมีปัญหานี้นะครับก็คือ บัตรประชาชนของคุณเนี่ยนะครับยังเป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่านะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่านะครับ สิ่งแรกเลยถ้าเป็นรุ่นเก่า คุณต้องทำเป็นรุ่นใหม่นะครับ ข้อที่1ก็คือทำบัตรประชาชนของคุณเนี่ย นี่นะครับข้อที่1บัตรประชาชนของคุณให้เป็น รุ่นใหม่ สำหรับใครก็ตามครับที่บัตรประชาชนของคุณเนี่ยเป็นรุ่นเก่า ให้คุณทำให้เป็นรุ่นใหม่ นะครับเพื่อจะพร้อมใช้สิทธิ์อันนี้ทั้งคนที่ได้สิทธิ์ก่อนหน้าได้สิทธิ์หลังเนี่ยจะเป็นใครก็แล้วแต่ คุณต้องทำให้มันเป็นอย่างนั้นจะถูกต้องนะครับ อันนี้คือข้อที่1ข้อที่1คือบัตรประชาชนของคุณต้องเป็นรุ่นใหม่ข้อที่2นะครับในกรณีที่บัตรประชาชนของคุณเนี่ยมีการหายนะครับเมื่อบัตรประชาชนคุณหายเมื่อไหร่ต้องทำใหม่ ต้องยืนยันตัวตนใหม่ ทุกครั้งที่บัตรประชาชนคุณหายครับต้องยืนยันตัวตน ใหม่ คุณก็ไปยืนยันตนนะครับที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้ธนาคารอะไรก็ได้ที่คุณเคยไปยืนยันตนรอบก่อน เพื่อที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับว่าบัตรประชาชนใบนี้เป็นบัตรประชาชนที่รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ใส่พิน กรอกพินไปใหม่นะครับ ก็ทำอย่างนี้ทุกครั้งที่บัตรประชาชนคุณหายหรือว่า หมดอายุนะครับ ทุกครั้งที่บัตรประชาชนคุณหายหรือหมดอายุคุณจะต้อง ทำนะฮะใหม่ทุกครั้งเพราะถ้าคุณไม่ทำสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือคุณเนี่ย ก็จะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณไม่ได้เวลาไปใช้สิทธิ์ใช้เงินเนี่ย ก็จะถูกนะครับ ไม่ให้ใช้นะครับดังนั้นเนี่ย มี2สิ่งนะครับที่สำคัญมากๆนำมาฝากกันในคลิปนี้ 1 บัตรประชาชนทำเป็นรุ่นใหม่ให้เรียบร้อย 2 ถ้าบัตรประชาชนคุณหายหรือว่าหมดอายุ ก็ให้ทำการยืนยันตัวตนใหม่ แล้วก็ไปใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมครับนี่คือสิ่งที่ตกหล่นที่ทุกท่านนะครับอาจจะยังไม่ทราบบางคนอาจจะยังไม่ทราบถ้าคุณทราบแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ส่งต่อไปให้คนอื่นเพื่อให้เขาได้ทราบกันด้วยนะครับไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดตรงนี้จริงๆนะครับนี่คือ2สิ่งสำคัญที่นำมาฝากกันในคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจสวัสดีครับ